บอกว่าเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยอย่างนี้เราก็ต้องขึ้นตามแบบเร็วและในสไตล์แบบเขา
ปังปังปังเนี่ยนะคะ
ผู้ว่าเศรษฐพุฒิบอกว่าแต่บริบทเขากับบริบทเราเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิง
ดังนั้นการ take action ของนโยบายการเงินทางฝั่งดอกเบี้ยก็ต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่แบบที่เห็นในเมืองนอกที่ต้องเหยียบเบรกอย่างรุนแรง โจทย์ของเราเป็นเรื่องการถอนคันเร่ง
ท่านผู้ว่าบอกว่าตอนนี้มีเสียงสะท้อนออกไปเยอะมาก ผมก็เห็นท่านผู้ว่าว่าคุณเศรษฐพุฒิบอกว่างั้นนะ
เห็นเยอะเห็นเยอะตามบทวิเคราะห์
เห็นไปตามบทวิเคราะห์เยอะ บอกว่าเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยอย่างนี้เราก็ต้องขึ้นตามแบบเร็วและในสไตล์แบบเขา
ปังปังปังเนี่ยนะคะ
ผู้ว่าเศรษฐพุฒิบอกว่าแต่บริบทเขากับบริบทเราเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ประเทศที่พัฒนาแล้วคือสหรัฐอเมริกายุโรปเนี่ยเขาเจอบริบทที่อุปสงค์คือความต้องการซื้อเขาเติบโตเร็วมาก พุ่งเร็วมาก การฟื้นตัวของเศรษฐกิจมันไปเร็วมากและไปแรงด้วย
แรง ค่ะ
เขาไปอยู่อีกช่วงหนึ่งของวัฏจักรทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจของเขา overheat
ร้อนเกินไป
ตลาดแรงงานก็มีความต้องการสูงเขามาแรงแต่ของเราไม่ใช่อย่างนั้นของเราเพิ่งเริ่มฟื้นตัว
สัญญาณแบบนี้คือจะถอยคันเร่งเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่า
สัญญาณชัดไหม เพราะฉะนั้นวิธีคิดของผู้ว่าการซึ่งเป็นคนกำกับดูแลนโยบายการเงินและเครื่องมือรวมถึง window ในกระบวนการจัดการเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย
ค่ะ
window คือช่องทางที่จะต่อสู้พยุงเนี่ย แสดงว่าไม่แรงเหมือนที่หลายๆคนพยายามพุช
เรามองกันว่าโอ้โหเฟดขึ้นแล้วถ้าเราไม่ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเงินจะไหลออกท่านผู้ว่าไม่ได้มองแบบนั้น
ลองดูโจทย์ของต่างประเทศ คือทำอย่างไรคือต้องขึ้นดอกเบี้ยให้เร็ว เพื่อเอาดอกเบี้ยไปคุมเงินเฟ้อ
ทำให้เศรษฐกิจเนี่ย soft landing ค่อยๆลงนะ
ไม่ร้อนแรง
ไม่กระแทก แต่ของเราไม่ใช่ soft landing ค่ะโจทย์ของเราก็คือการทำให้การฟื้นเนี่ยเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องของ smooth take off ให้ take off ได้อย่างไม่สะดุด
ครับ
ดังนั้นการ take action ของนโยบายการเงินทางฝั่งดอกเบี้ยก็ต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่แบบที่เห็นในเมืองนอกที่ต้องเหยียบเบรกอย่างรุนแรง โจทย์ของเราเป็นเรื่องการถอนคันเร่ง
ถอนคันเร่งคือยังไงอย่างเดิมเราใช้นโยบายดอกเบี้ยต่ำ เพื่อทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัวทำให้ต้นทุนของภาคการผลิตเราไม่มีต้นทุนที่แรงนัก
ค่ะค่ะ
เมื่อถอนคันเร่งหมายความว่าการถอนคันเร่งคือผ่อนออกมา ชะลอ แล้วก็ดึงออกมาจากที่อัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ยค่อยๆทำให้สูงขึ้น
อืม อืมคนละ
นั่นสะท้อนออกไปว่าการประชุมรอบหน้าถ้าสัญญาณเป็นแบบนี้
ค่ะ
สิงหาคมเนี่ย จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน
ค่ะ
ใครที่คิดว่าขึ้นดอกเบี้ยเร็วแรงเพื่อ ดูแลค่าเงินดูแลเงินเฟ้อดูแลเงินทุนไหลเคลื่อนย้าย อาจไม่ใช่เป็นแบบนั้น
อาจจะขึ้นก็โดยปกติที่แบงก์ชาติขึ้นก็ 0.25 แต่ถามว่าการประชุมครั้งถัดไปจะขึ้นไหมเขาจะต้องรอดูผลของการขึ้นเดือนสิงหาคมก่อน
ใช่ นี่คือสัญญาณและวิธีคิดของผู้ว่าการบอกว่าปล่อยให้มัน เศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวถ้าไปเพิ่มดอกเบี้ย เศรษฐกิจก็ชะงักงันเหมือนกัน
ค่ะ นี่คือตรงข้ามกับทางสหรัฐอเมริกาเลยเพราะที่สหรัฐอเมริกาท่านผู้ว่าบอกว่าอันนั้นนะคือเขาเหยียบเบรก แต่เราเนี่ยค่อยๆถอนคันเร่งใช่
ค่อยๆถอนคันเร่ง นี่คือสัญญาณที่ส่งผ่านทางนโยบายที่ต้องอ่านแล้ว พิจารณากันให้ดีผู้ประกอบการบ้านเราหลายรายนะเธอรู้ป่ะ
ค่ะค่ะ
ในระยะ 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรเธอรู้ป่ะ
ทำอะไรคะ
ออกหุ้นกู้กันพรึดเลย
เพราะกลัวว่าดอกเบี้ยจะขึ้น
เพราะกลัวว่าดอกเบี้ยจะขึ้นและดอกเบี้ย
<laughs> ต้นทุนจะสูง
ที่กู้ในเชิงของหุ้นกู้เนี่ย
ฮะฮะ
ดอกเบี้ยสูงริ้ว 7-8% ระดับ
โอ้
A เนี่ยก็ 3-4%
เนี่ยสิพี่โอแล้วท่านผู้ว่าพูดแบบนี้นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยคือเริ่มที่จะเห็นสัญญาณชัดเจนแล้วคือยังไม่จำเป็นที่จะต้องออกหุ้นกู้ที่มีดอกเบี้ยสูงขนาดนั้น
ใช่เป็นสัญญาณชัดๆเลยนี่อ่านนัยยะเลยนะ
นี่ท่านผู้ว่าตั้งใจนะพี่โอ
ใช่ส่งผ่านมาเลยนี่ชัดเจนที่สุด
ตั้งใจบอกกับผู้ประกอบการตั้งใจบอกกับคนไทย
ถูกนี่คือสัญญาณเขาเรียกในแง่ของการดำเนินนโยบายนี่คือ virtual intervene
Verbal เป็นคำพูด
verbal intervene คืออาศัยคำพูดเนี่ยแหละครับ มาเป็นตัวชี้นำตลาดครับ แนวคิดของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยสอดรับกับนี่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณสุชาติธาดาธำรงเวชได้ตั้งคำถามไว้5คำถามแต่ผมสกัดออกมาแค่2คำถามดีดี ให้ผู้คนได้พิจารณาท่านบอกว่ายังไง ผมมันรู้สึกแปลกใจ ที่มีนักการเงินบางท่านออกมาเรียกร้องให้รีบขึ้นดอกเบี้ยให้ทันสหรัฐอเมริกา
เพราะว่ากลัวเงินทุนระยะสั้นไหลออกกลัวเงินเฟ้อขึ้นไปเรื่อยๆกลัวเงินบาทอ่อนกลัวขาดดุลบัญชีเดินสะพัด ท่านบอกว่าการเรียกร้องครั้งนี้เนี่ยตรงข้ามกับนักเศรษฐศาสตร์ใหญ่ๆของโลกนะคะที่รวมถึงทาง
ใช่ อันนี้ทางคุรุดะ
ผู้ว่าแบงก์ชาติญี่ปุ่นคือตรงข้ามกันเลยทั้งนักเศรษฐศาสตร์ทั้งผู้ว่าแบงก์ชาติญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าความจริงค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับเงินเยนของญี่ปุ่นแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยของเรายังแข็งค่าเกินไป
ใช่เพราะเราอ่อนแค่ 7-8% 7% เศษที่เหลือมันอ่อน 8-9 อ่ะ
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าอ่อนค่ามากนะคะ
นี่เป็นประเด็นหนึ่งประเด็นที่สอง เศรษฐกิจตอนนี้ของไทยเนี่ยมีอัตราการเติบโตที่ต่ำมาก
เพราะว่าเพิ่งฟื้น ประชาชนจำนวนมากยังไม่มีงานทำไม่มีรายได้มีหนี้สินต่อครัวเรือนต่อ GDP เนี่ยสูงถึง 90% รัฐบาลก็เป็นหนี้ต่อ
ครับ
GDP ถึง 60% นักท่องเที่ยวก็เพิ่งเริ่มมา
ด้วยแนวคิดแบบนี้ท่านตั้งคำถามว่าทำไมต้องไปรีบขึ้นดอกเบี้ยตามสหรัฐล่ะ
ซึ่งถ้าหากขึ้นดอกเบี้ยคุณสุชาติบอกว่าทำให้ประชาชนและรัฐบาลไทยต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้น การบริโภคการลงทุนจะลดลงเงินบาทแข็งก็จริงก็จะทำให้การส่งออกลดลง GDP ก็จะลดลงด้วย
คนก็ไม่มีงานทำก็ไม่มีรายได้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายทางความคิดในกระบวนการตัดสินใจทางนโยบาย ในแง่ของการดำเนินการทางนโยบายการเงินเนี่ยออกนโยบายวันนี้เนี่ยมันไม่สำฤทธิ์ผลวันพรุ่งนี้ทันทีนะ
ค่ะ มันไปออกฤทธิ์ประมาณ2 เดือน 3 เดือน
มันต้องใช้เวลาในการออกฤทธิ์ออกเดชมัน
ค่ะ
แต่นโยบายการคลังอัดฉีดเงินลงไปเงินหมุนทันทีเพราะเอาไปซื้อทันที
ถูกต้อง
นี่คือความแตกต่างครับ เพราะฉะนั้นเราติดตามกันให้ดีในเรื่องดอกเบี้ยที่จะออกมา สกัดเงินเฟ้อ ว่าการตัดสินใจของฝ่ายนโยบายจะออกมาแบบไหนครับ